สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามตามมาแซวมาดูกันว่าวันนี้มาดามจะพาไปแซวดาราคนไหนในวงการบันเทิงพร้อมกับเคลียร์ประเด็นดราม่าทุกดราม่ากันเลยละค่ะมาเริ่มกันที่ณเดชน์และญาญ่านั่นเองค่ะ หลังไปร่วมงานยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงอย่างหมากและคิมเบอรี่ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าได้ใส่ซอง งานแต่งงานของหมากคิมไป จนหมากเนี่ยถึงกับมาด่ามาแซวกันเลยทีเดียว อาจจะว่ายังไงใส่ไปเท่าไหร่ไปฟังค่ะ
มันด่าผมไปแล้ว ผมก็แบบว่าอยากได้ซีนหน่อย ผมก็เลยว่าใส่ไปสัก100แล้วกัน ฝันในใจว่าขอให้มันมาด่ากูขอให้มันมาด่ากูเถอะขอให้มันมาด่ากูเถอะอะไรเงี้ย
แล้วสรุปเป็นไง
เรียบร้อยครับแม่มึงใส่ซองให้กู100เดียวเองเหรอ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งรู้ตอนนี้เลย
โอ้โหพี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราไปแบบอยู่ในฐานะของแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยผมว่าคือพี่หมากเขาก็แซวเฉยๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับผมอะไรเงี้ยก็ พี่หมากจะใส่20 บาทก็ได้ <laughs> ผมไม่ติดดีใจแทนหมากกับคิมก็ถือว่าเป็นงานแต่งงานแบบว่า ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนจะเต็มที่
เขาบอกว่าจัดงานเล็กๆเหรอคะ
งานเล็กๆมาก
คนเยอะมากนะ เล็กตรงไหนนะ
อาหารอร่อยมาก
อาหารอร่อยมาก
ตอนนี้ก็ได้เลิกใหม่ได้ช่วงเวลาใหม่
ปีหน้าไหม หรือว่า
ปีหน้าไม่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า งานมันมีอะไรเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยมันก็เราเตรียมตัวอะไรกันไม่ทันจริงๆเราก็อยากรู้สึกว่าแบบเราอยากพร้อมเรารู้แล้วว่าสถานที่หมายถึงว่า ตำแหน่งที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของ ดีเทลอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้มีโอกาสได้แบบไปลงลึกอะไรกันเลยใช่ที่บ้าน
กะว่าจะคอปกะว่าจะก๊อปเพื่อนล้วนๆเลยค่ะ
บ้านผมขอนแก่นนอร์เวย์นะครับแล้วก็ที่กรุงเทพที่แบบที่เราคิดไว้นะครับว่าอยากให้เป็นยังไง
จริงอ่ะเราก็เตรียมกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แบบไอเดียนะ แต่มันก็เปลี่ยนเรื่อยๆทุกเดือน
เออ
ไม่ค่อยยังไม่แบบเหมือนเรายังไม่แบบ ไม่ฟันธงค่ะว่าอยากได้แบบไหนเป๊ะๆ
แต่เราได้เรียนรู้จากของหมากกับคิมไว้เต็มที่มากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
จริงอย่างเดียวที่ย่าได้แล้วสำหรับงานแต่งคือเพื่อนเจ้าสาวชุดเพื่อนเจ้าสาวและชุดเพื่อนเจ้าสาวค่ะ ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
เท่าที่แบบ
10เนอะเราเล่น เปลี่ยนให้ตัวถลอกไปเลย
ก็ยังไม่คิด
ยังไม่คิด
เปลี่ยนทุกเดือนจริง ๆ ค่ะแบบ
มันมีอะไรเข้ามาแบบให้เราแบบ
คือย่าว่าปัญหาคือเราอะยังไม่รู้ว่าสถานที่จะเป็นยังไงอะค่ะ
เห็นมาเยอะ
ก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแบบจะโป๊ดีไม่น่าจะแบบมิดชิดไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
แต่ก็จะไม่ให้พี่แบร์เห็นก่อนแน่
ไม่ให้เห็นค่ะไม่ให้เห็นค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ๆจะร้องไห้ไหมเนี่ยพี่แบร์
ไม่หรอก
ถ้าไม่ร้องในหยิกอย่างนี้เลย
เอ้ย
ให้ร้อง
บ้าเหรอ
จริงให้ร้อง
ก็รอดูต่อไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมักจะมีความปล่อยโป๊ปล่อยความฮาความน่ารักกลางวงสัมภาษณ์อยู่บ่อยๆแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าต่างๆนานามากมายเข้ามาก็พร้อมที่จะเคลียร์ทุกประเด็นทุกดราม่ากันเลยละค่ะส่วน EP หน้านั้นมาดามจะพาไปแซวดาราคนไหนในวงการบันเทิงก็มารอรุ้นรอติดตามกันใน EP หน้าได้เลยค่ะ